สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็มีข้อมูลต่อเนื่องเหมือนกันสำหรับในเรื่องของเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับผมวันนี้มาพูดคุยนะครับแล้วก็แบ่งปันอัปเดตนะครับสองท่านด้วยกันเนาะท่านแรกเนี่ยนะครับก็คือคุณจุลพันธ์นะมีข้อมูลนะครับที่มาแบ่งปันเหมือนกันเนาะท่านที่สองครับมาดูฝั่งฝากทางด้านของคุณศิริกัญญาซึ่งก็มีนะครับการให้ความคิดเห็นของโครงการนี้เช่นเดียวกันนะครับผมก็มาดูหัวข้อนิดนึงนะนะครับหัวข้อแรกนะครับสำหรับในส่วนของคุณจุลพันธ์นะฝากฝั่งทางด้านของฐานเศรษฐกิจนำมาอัปเดตกันนะครับเงินดิจิตอลวอลเล็ตไม่ทันทำรายเดิมพฤษภาคม จุลพันธ์ลั่นเดินหน้าต่อนะครับอ่านี่ก็คือพาดหัวที่น่าสนใจสำหรับในส่วนของนะครับทางด้านของคุณจุลพันธ์นะ อีกฝั่งฝากหนึ่งนะครับก็มาจากทางด้านของ The Bangkok Insight รายงานนะครับศิริกัญญาเตือนรัฐบาลหาทางลง ดิจิทัลวอลเล็ตให้ดีนะครับระวังติดล็อกทางกฎหมายและหามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องอย่ารอแค่แจกเงินหมื่นนะครับนี่มาดูกันครับทั้งสองความคิดเห็นนี้มีแนวโน้มอย่างไรนะครับเริ่มจากทางด้านของคุณจุลพันธ์ครับยอมรับดิจิตอลวอลเล็ตคนละหมื่นบาทไม่ทันทำรายเดิมพฤษภาครับแต่ยันเดินหน้าไม่ลดวงเงินแจกลั่นรัฐบาลนี้ไม่ได้เป็นอนุบาลทางการเมืองนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็คือเมื่อวานนี้ครับที่รัฐสภานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าว ถึงการเดินหน้านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวนห้าสิบล้านคน วงเงินไม่เกินนะครับ ห้าแสนล้านบาท ภายหลังคณะกรรมการกฤษฎีกาตอบกลับข้อกฎหมายและมีการเผยแพร่เอกสารรายงานผลการศึกษา และข้อแนะนำของสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติวงเล็บปปช นายจุลพันธ์กล่าวว่าหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เมื่อได้เห็นหนังสือตอบกลับของคณะกรรมการกฤษฎีกา คำตอบเชิงกฎหมายเนี่ยไม่มีการไฟเขียวไฟแดงไม่ได้ห้ามและไม่ได้สั่งการให้เดินหน้าเพราะไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นความเห็นทางข้อกฎหมายซึ่งคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมีหน้าที่รับฟังและปฏิบัติตามเพื่อให้เข้าสู่กรอบของกฎหมายให้ดีในที่สุดครับอันนี้สองวรรคแรกนะของทางด้านของคุณจุลพันธ์นะครับมาดูนะครับคู่ขนานกันนิดนึงนะฮะ ศิริกัญญาเตือนรัฐบาลหาทางลงเงินดิจิตอลวอลเล็ตให้ดีระวังติดล็อกทางกฎหมายและหามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างอื่นนะครับอย่ารอแค่แจกเงินหมื่น ที่รัฐสภาครับนางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ วงเล็บปปช.ยื่นความเห็นถึงรัฐบาลกรณีออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท เพื่อใช้ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตว่าเป็นเพียงคำแนะนำครับรับฟังไว้แต่ไม่จำเป็นต้องทำตาม เรื่องการดำเนินการนโยบายเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาลนะครับดังนั้นครับไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามไม่ได้เป็นข้อกฎหมายอะไรที่จำเป็นขอให้องค์กรอิสระทำงานในกรอบหน้าที่ของตนเองหลายเรื่องที่มองแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่หน้าที่ของปปช.ด้วยซ้ำ แต่หากเป็นข้อคิดเห็นที่มีประโยชน์รัฐบาลก็ควรรับฟังแต่ไม่ควรมาเป็นจุดอ้างอิงว่าที่เราไม่ได้ทำนะครับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะปปช.นะครับให้ความเห็นแบบนี้อยากให้รัฐบาลรับผิดชอบอย่างเต็มที่หากโครงการนี้ไปต่อไม่ได้ก็ให้เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลโดยตรงไม่ต้องเอาหลังพิงองค์กรอิสระนะครับอ่านี่ก็คือวรรคแรกที่น่าสนใจนะครับสำหรับฝากฝั่งทางนี้นะฮะ มาดูต่อครับผมนะก็นายจุลพันธ์กล่าวว่า มีบางกลุ่มบางองค์กรเช่นหนังสือของปปช.หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย มีความเห็นที่แตกต่างอาจจะยังไม่เข้าใจ ในสิ่งที่รัฐบาลพยายามจะทำนะครับก็อาจจะยังมองไม่เห็นวิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่รัฐบาลพยายามที่จะบอกอยู่วิกฤตนะครับในขณะนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่วิกฤตเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเท่านั้นแต่กลายเป็นวิกฤตนะครับเห็นอกเห็นใจกับพี่น้องประชาชน ที่มีความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ ทุนนิยมที่ไม่มีหัวใจที่เข้าไปถึงผู้เดือดร้อน แสดงให้เห็นมาตลอดว่าล้มเหลวนะฮะนายจุลพันธ์กล่าวนะครับ นายจุลพันธ์กล่าวต่อว่าขั้นตอนหลังจากนี้ครับต้องรอให้คณะกรรมการปปช.ส่งหนังสือรายงานขอเสนอข้อแนะนำมายังรัฐบาลอย่างเป็นทางการและจะเชิญคณะกรรมการนโยบายเงินดิจิทัล มาประชุมเพื่อนำความเห็นของปปช.กฤษฎีกา มาพิจารณาในคราวเดียวกัน แล้วก็จะได้เริ่มกระบวนการในการฟังความเห็นเพิ่มเติมทำความเข้าใจในหน่วยงานหรือองค์กรใดๆที่ยังไม่เห็นเจตนาดีที่รัฐบาลพยายามจะทำ ยังมองไม่เห็นความเดือดร้อนของประชาชน แล้วต้องสื่อสารให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกันและก็เดินหน้านโยบายนี้ให้ได้ในที่สุดครับอ่านะฮะก็ นะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมกันนะอ่ะมาดูฝั่งทางด้านของคุณศิริกัญญาบ้างนะครับต่อเนื่องจากนะครับวรรคก่อนหน้านี้นะครับดิฉันเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับต้องมีการเลื่อนการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวานนี้ทั้งที่ความเห็นของปปช.ครับก็คือความเห็นของปปช.เนี่ยถ้าเราสามารถพิจารณากันได้เอง โดยไม่ใช้ความเห็นของปปช.ก็สามารถทำได้เช่นกัน เป็นจุดเด่นนะครับควรจะรับฟังแต่ก็ไม่ได้เป็นจุดเปลี่ยนจุดตายของโครงการนี้ว่าจะไปต่อหรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวนะครับส่วนที่ปปช.ให้ความเห็นว่าเศรษฐกิจของประเทศยังไม่ถึงจุดวิกฤตและมีความเสี่ยงจากหลายด้านโดยอ้างอิงจากธนาคารโลกเจ็ดประเภทจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ของเศรษฐกิจของประเทศครับยังไม่เข้าขั้นนั้นเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับเหมือนเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เคยพูดมาแล้วแต่ถ้าเป็นฝ่ายค้านพูดน้ำหนักก็อาจจะฟังดูน้อย แต่แฝงไปด้วยนัยยะทางการเมืองหลายเรื่องให้ระบุนะครับในปปช.ก็เป็นเรื่องนะครับที่เคยพูดคุยมาแล้วนะฮะเมื่อถามว่ามีความเห็นอย่างไรนะครับหากไม่ออกพรบเงินกู้แล้วนะครับแต่ใช้งบกลางจากปีหกแปดนะครับจะมีปัญหาอีกหรือไม่ นางสาวศิริกัญญากล่าวว่านะครับก็เป็นทางที่เป็นไปได้มากที่สุดแต่งบปีหกแปดครับก็จะเข้ากรณีเดียวกับงบปีหกเจ็ดนะฮะคือไม่มีที่ว่างเหลือให้ใส่โครงการ ห้าแสน ล้านต้องตัดเข้าไปในส่วนงบลงทุนด้วยซ้ำไปถ้ายังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างงบประมาณให้แล้วเสร็จ และลดขนาดโครงการนะครับให้เล็กลงพอยัดเข้าไปในงบปีหกแปดได้ก็เป็นเรื่องที่ปลอดภัยที่สุดที่สามารถทำได้ เข้าใจว่านะครับเมื่อวานนี้มีการพูดคุยในเรื่องกรอบงบประมาณปีหกแปดทางสำนักงบประมาณก็คงได้พูดคุยกับรัฐบาลเรียบร้อยแล้วว่า โครงการนี้จะบรรจุเข้าไปในงบปีหกแปดหรือไม่นะครับเมื่อถามว่าทางลงดีที่สุดของรัฐบาลคือการยุติโครงการเติมเงินใช่หรือไม่นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าคงมีโอกาสที่จะทำได้โดยการลดขนาดโครงการให้เล็กลงและพยายามใช้วิธีการแนวทางที่เป็นไปได้ตามกฎหมายก่อนหรือจะไปแก้ไขพรบวินัยการเงินการคลังพศสองห้าสี่สองว่าในกรณีที่รัฐบาลอยากจะกู้เงิน ประเทศอาจจะไม่จำเป็นต้องวิกฤตก็ได้ซึ่งรัฐบาลก็คุมเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้วก็อาจจะทำได้ในรัฐบาลนี้นะครับ หากรัฐบาลยังดื้อดึงนะครับในเงื่อนไขเดิมทั้งหมดจะเกิดปัญหาในอนาคตหรือไม่ คิดว่ามีปัญหาแน่ๆขณะนี้ติดล็อกทางกฎหมายไม่แน่ใจว่าจะนำไปสู่อะไรสุดท้ายแล้วคนที่จะลุยไปด้วยกันไม่ใช่แค่รัฐบาลแต่ทางสภาก็ต้องโหวตให้กฎหมายที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย ข้าราชการที่มีส่วนร่วมในการลงมติและคณะกรรมการต้องมาลงอยู่ในร่างนี้ด้วย อยากให้รัฐบาลคิดทบทวนว่าจะหาทางลงในโครงการนี้อย่างไรดีนางสาวศิริกัญญากล่าวนะครับอ่าก็เป็นความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจครับ เมื่อถามถึงความกังวลจะซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าวหรือไม่ นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าไม่สามารถเทียบเคียงกับโครงการจำนำข้าวได้เลยถ้าจะเทียบเคียงจะคงต้องเทียบเคียงกับพรบเงินกู้สองล้านล้านศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าชอบด้วยกฎหมายก็ไม่ได้มีใครได้รับผลกระทบทางกฎหมายยกเว้นคนที่เสียบบัตรแทนกันคนเดียวนะครับ เมื่อถามว่าฝ่ายค้านจะแนะนำอะไรรัฐบาลนางสาวศิริกัญญากล่าวว่า อยากให้รัฐบาลคิดทบทวนอีกสักครั้งหนึ่ง อย่างถี่ถ้วน ว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างไรบ้าง ตอนที่หาเสียงยังมีอำนาจรัฐบาลยังไม่มีแขนขาที่เป็นข้าราชการอาจจะคิดไม่ออกว่าจะต้องทำวิธีการใด และคิดว่าจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยวิธีการใด ระหว่างนี้ครับยังเห็นด้วยว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีมีการเจริญเติบโตต่ำ ถึงจะไม่ถึงขั้นวิกฤตแต่ก็ยังมีปัญหาที่จะจำเป็นต้องแก้ไขในระยะสั้นและแก้ไขโครงการในระยะยาว ดังนั้นเรื่องอะไรที่ต้องทำทันทีต้องทำได้แล้วนะครับอย่ามัวแต่รอดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำสักทีเพราะถ้าเกิดวิกฤตจริงก็รอไม่ได้นะครับรัฐบาลต้องทำอะไรสักอย่างนะครับเพื่อทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น แม้ต้องรอเดือนพฤษภาคมเราก็คิดว่าล่าช้าเกินไป และต้องมานั่งลุ้นอีกว่าจะทำได้หรือไม่ได้ทำควรต้องเริ่มทำสักทีครับด้วยงบกลางตอนนี้แม้จะมีอยู่น้อยก็ต้องออกโครงการอะไรขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่าการจับจ่ายใช้สอยมันคล่องตัวมากขึ้นแล้วนางสาวศิริกัญญากล่าวนะครับอ่ะนี่ก็เป็น ความคิดเห็นอีกด้านหนึ่งนะครับผมที่มาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับก็อัปเดตคร่าวๆตามที่แบ่งปันไปนะครับผมก็เดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่นะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับพูดคุยให้กับทุกท่านนะครับได้เห็นความคืบหน้าวิวัฒนาการนะครับกระบวนการขั้นตอนนะที่เกิดขึ้นนะครับผมก็น่าจะได้เห็นภาพนะครับนะไปด้วยด้วยกันเนาะทั้งสองฝ่ายฝ่ายทางด้านผู้ที่เป็นรัฐบาลแกนนำหลักในการจัดทำนะครับโครงการนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งซึ่งก็เป็นนะครับฝ่ายค้านที่นะครับเขาเรียกว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมเสริมกันนะครับให้ได้เห็นทั้งสองมิติไปในคราวเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับวันนี้อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมนำมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมนะในเรื่องของนะครับผมวิถีวิธีที่จะเดินหน้าต่ออย่างไรนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ